อยากก็จัดไม่ต้องระงับความอยาก ก็รถทั้งสวยและโดนใจ แถมโปรโมชั่นไม่โดนแกง รถก็โคตรจะแรงแถมราคาถูกกว่าป้ายแดงเกินครึ่ง คันแรกสวยอย่างแรงเลยค่ะ Ford Ranger Double Cab Highlander 2.0 XLT เกียร์ธรรมดา ปี 24 กับราคาพิเศษ 599,000 ผ่อนเบาๆ แค่เดือนละ 9,000 เท่านั้นค่ะ สีขาวคันนี้ก็สวยค่ะคุณพี่กับ Ford Ranger Double Cab Highlander 2.2 XLT เกียร์ออโต้ปี 2018 ราคาพิเศษเพียง 459,000 ผ่อนแค่เดือนละ 8,000 เท่านั้นค่ะ หรือจะเป็นแคปคันนี้ไหมคะพี่ขา Ford Ranger Open Cab Highlander 2.2 XLT เกียร์ออโต้ปี 2021 กับราคาพิเศษเพียง 459,000 ผ่อนแค่เดือนละ 8,000 กว่าบาทค่ะ ออกรถที่ Autovilla วันนี้แถมฟรีฟิกแมนซ่อมศูนย์ 2 ปี 20,000 โล ยังไม่พอค่ะ หรือจะเป็นประกันภัยชั้น 1 ก็ได้นะคะ ยังค่ะ มาพร้อมกับน้ำมันเต็มถังและกล้องหน้ารถให้ด้วยนะ อยากได้รีบมาเลยค่ะที่ Autovilla สาขาลำลูกกานะ